สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรายังอยู่กันที่ B-Side Sport นะคะ ในการแข่งขัน B-Side Sport Golf Battle ค่ะ และยังอยู่กับสองสาวนะคะ โปรฟองแล้วก็โปรเชอรี่ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเลยที่เราแข่งขันกัน Battle โจทย์แรกของเรา เป็นไงคะโปรฟองคะ
ค่ะ
อืมหมั่นไส้อ่ะ
หมั่นไส้เลยอะได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนนำไปก่อนในโจทย์เอ่อระยะต่ำกว่า
ใช่
100 หลา วันนี้ค่ะเราก็ยังมีโอกาสให้โปรเชอรี่ได้ตีตื้นขึ้นมา เรายังมีอีกหนึ่งแต้ม
หรือโปรฟองที่จะ
ไม่ยอมแล้วนะ ครั้งที่แล้วเห็นว่าแบบเอ้ยไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออเออเออยอมให้ก่อนก็ได้
เราขอให้โฟกัสที่ความพร้อมของเราอีกรอบหนึ่ง
ถุงมือใส่ไม่เคยถอดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ก็วันนี้นะคะเรามาโจทย์อันที่ 2 ของเรานะคะ ก็คือระยะ 100 ถึง 150 หลา ขยับขึ้นมา
อือฮึ
ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเหล็กกลางแล้วแหละใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ใช่ค่ะ
อาจจะมีช่วง 100 120 ที่เป็นเหล็กสั้นอยู่ แต่หลังจากนี้ก็เป็นเหล็กกลางน่าจะได้ตีแบบ full swing มากขึ้น
อืม
เรายังใช้ฟีเจอร์เดิมของ Trackman นะคะ ก็คือ Combine Test เราจะใช้ 5 ลูก แล้วก็เราจะยังมีเวลาให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ทำ pre-test กันก่อนเหมือนเดิม
โอเคค่ะ
นะคะ คิดว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับโจทย์นี้ใครถนัด ยังไงก็ต้องถามอยู่ดีแหละว่าว่าใครถนัดมากกว่า
มั่นใจไหม
ความจริงเป็นคนที่แบบเหล็กเก้าเลยอะไรเงี้ยค่อนข้างแม่น
อืม นั่นแน
รู้สึกจะแม่นทุก
่
ระยะร้อยสามสิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบค่อนข้างแม่นบอกเลย
ระยะเลยนะเราอะ
โอ้โหนี่คือ
ไม่ได้ข่ม
ไม่ได้ผมรับโปรเชอรี่นะคะ
จริงๆเหล็กเก้าเนี่ยเป็นเหล็กถนัดถนัดที่สุดในถุง
โอ้โหย
ใช่
แล้วโปรฟองก็ถนัดเหมือน
เก้าเหมือน
เราต้อง
กัน
กันน่ะ
มาสู้หน่อยอะ
เราเก้าเหมือนกันเราถนัดเหล็กเก้ามาก
เออเหล็กเก้าอ่ะ
ก็ระยะเป็นกำลังใช่เลยใช่ไหมหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วถึงร้อยห้าสิบนี่ใช้เหล็กอะไรกันเหล็กเจ็ดไหม
ใช่ เหล็กเจ็ด
เจ็ดแปดอะไรเงี้ย
แปดเจ็ดแปด
โอ้โหแข็งแรงกันทั้งสองสาวเลย เท่าที่ผ่านมาก็รู้แล้วนะคะว่าความจริงจังของทั้งสองคนเนี่ย ไม่ไม่ธรรมดา ก็ยังต้องเอาใจช่วยทั้งสองคนอยู่แล้วกันนะคะ เอาละค่ะ ไป warm up กันซะหน่อยกับ pre-test นะคะแล้วเดี๋ยวไปคุยกับพี่ป้อมกันต่อด้วย
โอเค ค่ะ
พี่ป้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้วยนะคะให้ใคร pre-test กันก่อน
อ่ะรอบนี้
เออแล้วมี
รอบก่อนแล้ว
อ๋อมาทางโปรเชอรี่
โปรเชอรี่ไปก่อน
กันนะ
นะครับ
คือสัปดาห์ที่แล้วเหมือนที่พี่ป้อมบอกไว้ว่า โปรฟองตีไกลใช่ไหมแต่ไปขึ้นระยะแบบสั้นน่ะ ใช่ไหมพี่ป้อมก็เลยเป็นความถนัด
ใช่ครับ ก็ได้จุดตรงนี้ว่าได้เป็นความตีไกลนะครับ
อืม
และกลายเป็นช็อตต่อไปอะได้เล่นในช็อตที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าชิงความได้เปรียบไป
อ่าเลยได้ไปก่อนหนึ่งคะแนน
ใน episode ที่หนึ่ง
แต่เนี่ยค่ะเป็นช็อตที่เป็นเหล็กกลางแล้วค่ะพี่ป้อม
ใช่ครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ลอง pre-test กันก่อนสัก 5 ลูกนะครับ
ได้เลย
111 หลานะครับโปรเชอรี่ครับ
ร้อยสิบเอ็ดเอาเลยใช่ไหมคะ
และอันนี้เหล็กอะไรคะร้อยสิบเอ็ดหลา
pitching ค่ะ pitching จะเป็นแบบ pitching แบบสามในสี่นิดนึง
โอ
ใช่ไม่เต็มช็อต
อื
้
ม
พี่ป้อมขอถามระยะเหล็กของโปรสาวโดยเฉลี่ยหน่อยดีกว่า
ครับ
ในทัวร์
ครับ โดยค่า TrackMan นะครับ ก็คือว่าอยู่ที่ระยะประมาณ 115ถึง120 โดยประมาณนี้อยู่แล้ว
pitching ใช่ไหม คะ
pitching wedge ใช่ครับ
อ่าเท่ากับว่าในโปรเชอรี่คือก็ค่อนข้างมาตรฐานใช่ไหม
ใช่ครับมาตรฐานอยู่แล้วครับ
อ่า
ถ้าตีเต็มก็จะพอดี
อื
อืม
ใช่ครับ
ม
ก็ลูกเมื่อกี้เนี่ยโปรเชอรี่ตีไป 103 หลานะครับ
ค่ะ
สกอร์ก็อยู่ที่ 59 คะแนน
ช็อตนี้ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่ก็ต้องเริ่มเต็มวงแล้ว
ช็อตนี้ 144 ครับ
เสียงดีมากอะโดนลูกดีมาก
ตีไป 135 นะครับ สกอร์เป็น 63 ครับ
ชอบฟีเจอร์นี้ของ TrackMan มากเลยอะเหมือนที่พี่ป้อมบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะว่ามันใกล้เคียงกับการเล่นจริงในสนามมาก เพราะว่าเราในสนามเราไม่ได้ตีระยะเดิมเลย และเราไม่ได้ตีระยะเป็นลงท้ายด้วยศูนย์นะพี่ป้อมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จริง ๆเป็นข้อเสียของการเราไปซ้อมสนามไดร์ปกติทั่วไปมากกว่า
อืม
เพราะเราก็จะตีเหล็กเดิมซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราออกรอบไม่เคยตีช็อตเดิมซ้ำสองที
ใช่ แล้วโปรฟองเวลาไปซ้อมเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ได้มีโอกาสเปลี่ยนเหล็กบ่อยขนาดนี้ไหม
ไม่ ไม่เป็นบ่อยขนาดนี้ ถ้าซ้อมสนามไดซ้อมใน driving range ไม่เปลี่ยนบ่อยขนาดนี้
เนาะต้องแบบมันเหมือนต้องมีโจทย์ให้เราอะ
ใช่ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมเราถึงจะได้มีโอกาสที่จะเปลี่ยน random
แล้วความจริงเวลาเราออกรอบอะอย่างที่พี่ป้อมบอกมันไม่เคยลงด้วยศูนย์เอาจริงตั้งแต่แข่งมาน้อยครั้งมากที่จะแบบร้อยสามสิบน้อยมาก
อืม
โอ
มันจะแบบ
้
อืม
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบ
แล้วอืมใช่
แปดอะไรเงี้ยประประจำ
sense ที่มือเราก็หายเพราะว่าเราไปซ้อมสนามไดร์ด้วยเราแบบตีไปเรื่อยๆเนาะ
โอ
ใช่ไหมสั่ง้มาสิบถาดก็นะที่เราซ้อมกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วแต่เราไม่ได้
อืม อืม
จริงจริง
อะไรจากการซ้อมเลย เหมือนไปออกกำลังกายกันเฉยๆตีกอล์ฟได้กล้าม
โอ
อ่าใช่ตีกอล์ฟได้
อะไรเงี้ย
้
เหนื่อย
ได้เหงื่อ
ได้เหงื่อ
อ๋อ
ลูกสุดท้
อ้าวลูกสุดท้า
อ่าลูก
าย
ย
สุดท้าย โอ้โห
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได
โอเค
ร้อยยี่
้
ใช้ได้เลยครับ
สิบสี่
หกสิบแปดสำหรับ
หกสิบแปด
หกสิบแปดค่ะ
pre-test อันนี้
เราเอาจริงนะ
เอาอีกแล้ว อย่าเพิ่งเอาจริงเยอะ
เอาเหรอ
ตอนนี้ตบมือให้ตัวเองก่อน
ตบมือก่อนค่ะ
อ่าโอ้ยโปรเชอรี่นะครับ
เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ
พร้อมไม่พร้อมถุงมือใส่ไปแล้ว
จ้า
โอเค pre-test นะ
เรียกเลยค่ะ
ใส่มาเป็นอาทิตย์แล้ว
นี่เวลาขับรถอยู่บ้านก็ใส่ถุงมือด้วยนะ
อ๋อ ทานข้าวด้วยหรือเปล่า
ใช่ทานข้าววันนี้อาบน้ำก็ยังใส่
ถ้าช่วงใกล้แข่งจะไม่ถอดเลยค่ะ
อาบน้ำก็ใส่
เวลาอาบน้ำจะยกมือซ้ายไว้ เขาจะเชื่อกันไหมอะ
เราสตาร์ทเลยเนอะ
ความพร้อมอันนี้เหล็กอะไรคะร้อยสี่สี่
เมื่อกี้เราก็ได้ระยะนี้เหมือนกัน
เลขแปดค่ะตะกี้เหมือนกันเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยคนนี้เขาสวิงแข็ง
ร้อยสามสิบ
อืม
แรง
เจ็ด
carry ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
โอ้อันนี้ไม่
โอ้แปดสิบ
ระยะรวม
ถึงละ
หกสกอร์
เพราะว่าพอมาดูระยะรวม 145 ก็ถือว่าใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
อย่างนี้เขาเอาระยะ carry เนาะ
เขาเอา carry
carry ครับ
ใช่ใช่
อะเนาะ
carry ครับ
เขานับระยะ
carry
เออ เราลืมตะกี้เขาเอา
carry
carry ไม่น่า
เหมือนโปรเชอรี่เมื่อ episode ที่แล้ว
เมื่อเทปแรก
เออ งงอยู่ว่าอะยังอะยังยังไงนะสักเอาระยะไหน
ร้อยห้าสิบสอง
อือหือเลยค่ะ
ร้อยห้าสิบ
โอ้โหดู
โอ้โห
สอง
สกอร์
เลยค่ะ
สุดยอดครับ
ตีแม่นอะไรเบอร์นี้คะคุณฟอง
แต่ว่านี่ อันนี้เป็นแค่ pre-test นะ
เพราะว่าใส่ถุงมือมาตั้งแต่เมื่อเช้า
pre-test pre-test
เป็นแค่ pre-test นะ
แล้วค่ะ
เออว่ะ หรือว่าใส่ถุงมือแล้วจะช่วย
อ๋อ นี่เป็นเทคนิคโปรฟอง
เออ
เป็นเทคนิคของเรา
เดี๋ยวต้องนำไปใช้ค่ะ
เอาจริงๆหลาย ๆ คนเวลาไปแข่งขันก็จะมีความเชื่อของตัวเอง
อืม
อย่างแป้งนะเมื่อก่อนแข่งคือเวลา mark ลูกกอล์ฟต้องใช้เหรียญแล้วก็ต้องใช้ด้านหัวขึ้นว่า
อุ้ย
อันนี้ออกมาจากโปรอุ๋ยอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่า
คือเป็นความเชื่อว่าถ้าเป็น
เพราะว่า
mark ด้วยด้านหัวเนี่ยจะโชคดี
ร้อยสามสิบเก้า
อ
อะไรอย่างเงี้
ื
ย
อ๋อ
ม
อันนี้ได้มาจากรุ่นพี่นะคะโปรอุ๋ยวิรดา
ครับ
เราก็มีเราทุกคนมี
เอาไปใช้มากดีกว่า
เออเนาะลองดูนะ แต่ตอนนี้เลิกแข่งแล้วไง
ก้าวขาซ้าย
อย่าเอาไปใช้
ก้าวก้าวขาซ้ายขึ้น tee off เท่านั้น
ใช่เปล่า
อืม
ร้อยสามสิบเก้าหลา
โอ้โหใกล้เคียงอยู่
โอ้ยเอ้ย
อืม
คนนี้เขา
ได้อยู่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 
เขาแม่นเป๊ะจริงๆนะ
เขาเป๊ะมากอ่ะ
ใช่
เหล็กสั้นเหล็กกลางนี่กินเขายาก
ถ้ามีจัดแข่งตี simulator นี่อาจจะได้อยู่
เอาแล้วไง
อืมน่าสนใจมาก
จัดไหม
น่าสนใจมาก
จัดเลยไหมโปรฟองจัดเองเลย
ที่บ้านประฟองไม่มีค่ะ 94
เก้าสิบสี่คะแนนโห
โอ้โห
เอาจริงผิดเวลาไหมเนี่ย
ร้อยอ่ะ
เอาจริง
เกือบร้อยอ่ะสุด
ใช้ได้เลยอะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยอด
ลองลองสรุปคะแนนของทั้งสองคนก่อนคือโปรฟองของ pre-test เนี่ย
เหมือนเดิมอะครับ ก็คือว่าช็อตช็อตเหล็กเนี่ย ตอนเนี้ยในใจนะครับ แอบแอบคิดว่าโปรฟองจะได้เปรียบนิดนึง
อ่า
นะครับเพราะว่าตีระยะค่อนข้างแม่น
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆอ่ะเชื่อว่าโปรเชอรี่อ่ะมีทีเด็ดนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าชอบแบบตีตื้น
คนนี้ขอบอกว่า
ใช่ไหมฮะ
เออเป็นเมาส์เมาส์นอกรอบแล้วก็คนนี้เนี่ยอย่าได้ยินคำว่าเทอร์โบเลยนะ ถ้าได้ยินคำว่าเทอร์โบเมื่อไหร่คนนี้เขาจะแบบฮึบขึ้นมาทันที
ตีตื้นได้เลย
หลุมเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
EP นี้นี่เทอร์โบเลยไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปั้นเลยไหม
อย่าค่ะอย่าค่ะ
ใจเย็นก่อน
ถ้าพูดถึงเรื่องเทอร์โบเราเคยโดนมาแล้วค่ะ
จริงเหรอ
เขาตีมาธรรมดามาก พอเทอร์โบปุ๊บเบอร์ดี้ปั๊บ
ได้แล้วงั้นเราเอาเบาๆก่อนดีกว่าไหม เพราะเรายังมี อีกตั้ง
soft soft
โอเคโอเค
ไม่รู้กี่ EP
ใช่ใช่ใช่
นะหลังๆ ยังเป็นหนึ่งแต้มอยู่แล้วกัน นะ เราสองคน
อ่ะ
แต่ว่าต้อง
ใครเริ่มก่อน
เมื่อกี้ EP ที่แล้ว
ตาม honor ตาม honor
อ่านได้ เอ้ย หรือตาม honor ก็ดี อ่ะป่ะ
อืม
ตามอเนอร์เอาไปค่ะ
ตาม honor ไปโปรฟองนะ
อ้าวโอเค
อื ม
พร้อมเสมอ
ก้าวขาอะไรขึ้นคะก้าวขาอะไรขึ้นทีเดียวคะเมื่อกี้ โอเค อะเป็นถึงช่วง
อุ้ย
battle จริงแล้วนะคะตอนนี้ ขอภาษาจริงจังมาอีกแล้ว
จริงจังอีกแล้วนะ
อะเดี๋ยวให้ warm ก่อนแล้วกันนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มานั่งคุยกันสักพักสักพักแล้วถามลูกเนอะตามกติกา
ใช่ค่ะ
ครับหมายถึงว่า
ลูกเดียวพอ
warm
อ๋อ
วอร์ม
หมายถึง warm
วอ
ลูกเดียว
วอร์ม
เวลาพี่โอเชอรี่คะเวลา
ให้วอร์มลูกเดียวเหรอคะ
ลูกเดียวลูกเดียวพอไหม
น้อยไปเปล่า หรือว่าพร้อม
ความ
หรือไม่
เลย
จริงไม่ต้องวอร์มก็ได้นะคะ
ต้อง
พร้อม
นั่น
ก็เหมือน
เสมอ
แน่
เหมือนอ๋อเหมือนของจริงเนอะ
เน่
เอาวอร์มลูกหนึ่ง
เอาแล้วนะเอาจริง
ไม่มีเวลาวอร์มตี
วอร์มลูกหนึ่ง
เลยนะ
เอาจริง
เอาจริงเลยเอาจริงเลยเอาจริงเลย
ไม่วอร์มนะ อะกดสตาร์ทพร้อมนะครับหนึ่งร้อยสี่หลาครับ
ไม่วอร์มแล้ว อ้าวหยิบผิดพอดีเลย
โอเชอรี่เวลาไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระยะของผู้หญิง
ค่ะ
ที่เล่นในสนามอะค่ะ จะเจอเหล็กอะไรบ่อยที่สุด
จริงๆก็จะเป็นใช่จะเป็นกลางๆค่ะ
เหล็กกลางไหม
ส่วนตัวตัวตัวเชอรี่เองจะเป็นคนตีค่อนข้างสั้นนิดนึงใช่ไหมก็จะแบบจะได้ขึ้นประมาณเหล็ก
อ่า
สิบเจ็ด
แบบเจ็ดหกอะไรอย่างนี้หรือจะเป็นไฮ
อ๋อ
เราจะตีไปแบบเงียบๆ
บริดไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
สกอร์ลูกแรกนะครับ ตีมาได้ 81 คะแนนนะครับ สกอร์นะครับ
โอ
สอง
ระยะ
้
สิบเจ็ด
ต่อไป 137 นะครับ
มีการแบบตี quarter swing ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมโปร
ไม่ถึงครับ ผม
อืม
ฟองแบบ
ใช่
ใช่ครับ
สามส่วนสี่ของสวิงนิดนึง
อืม
เป็นการเลือกที่ใกล้เคียงมาก
สกอร์
ใช้ได้เลย
สกอร์ตอนนี้เป็น 81.5 นะครับ
หนึ่งร้อยสองหลาใช้อะไรคะเนี่ย pitching หรือเปล่า
pitching แทงหนึ่งร้อยยี่สิบสาม
แปดสิบเก้า
89 คะแนน
เฮ้ยโปรเชอรี่ค่ะเฮ้ยเลยอะนี่ร้องเฮ้ยเลย
คือถือว่าเป็น เฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นสกอร์ที่แบบเหมือนระดับโลกที่เขาแบบ
ใช่ใช่
เผลอๆดีกว่าด้วย
ดูง่ายๆครับจาก
อ่า
Handicap อะครับ มันจะมีช่องที่เป็นบาร์สีน้ำเงินอยู่เห็นไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
สกอร์เนี่ยคือขึ้นทะลุเลขศูนย์ก็คือ Handicap ต่ำกว่าศูนย์เลย
อ่า
81 ง่ายๆเลยนะครับ
อ๋อ
โอ้โห สุดยอดนะครับ 80.4
ห้าลูก
โอ้โห
นะครับ 80.4 นะครับสุดยอดมาก
โอ้โหหมุนตัวค่ะหมุนตัวค่ะ หมุนตัวหน่อยค่ะ คุณขา คุณเพิ่งเพิ่มได้ 80 คุณยังไม่ได้แชมป์คุณมาดีใจขนาดนั้น
คือ คือด้วยความที่เราเริ่มก่อน เราก็อยากให้โปรเชอรี่มีความกดดันนิดนึง
อืมอะ
งอ
เดี๋ยวจะให้ดู report นะครับ ตอนนี้ที่เห็น
อะดู report ซะหน่อย
report ก็คือว่า Combine Score นะครับ อยู่ที่ 80.4 นะครับ Estimate Handicap เนี่ยก็คือบวก 1
บวกหนึ่งคือปกติแฮนดิแคปจะลบใช่
โอ้โห
ลบลบใช
ไหม อันนี้ส่
ใช่
บวก 1
มมติว่าตี even par ก็ต้องบวกไปหนึ่ง
บวกไป 1 ก็เป็น 73
เหลือเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบสาม
อ๋อเป็นเจ็ดสิบสามอืม
บวกขึ้นมาอีก 1 นะครับ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ เอ้ย ไม่ใช่ต้องเชื่อ
ต้องเชื่อละ
ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะคะ ผมขอนวดนักมวยผมหน่อยนะคะอะค่ะ
นักกอล์ฟ
อ๋อนักกอล์ฟนักกอล์ฟอะโปรเชอรี่คะ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
ขอความฮึกเหิม มีอะไรอยากจะฝากบอกเป็นกำลังใจไหมคะ จากคู่ต่อสู้
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ชนะเหรอครับ
คะทำไมไม่เตรียมก่อนคะ
อันนี้ต้องใส่กลางค่ะ
คุณส่งมาอย่างนี้เราก็ไม่ได้สิคะ
อะโปรเชอรี่คะถึงช่วงของเวลา
มา
battle แล้วค่ะ
ระยะค่ะระยะ
รอแป๊บนึงนะครับ เขียนชื่อก่อน
โอเค
สตาร์ทเลยเนอะ
มาเลยค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสองหลาครับ
ร้อยยี่สิบ
ตื่นเต้นอะ
เขาสิต้องตื่นเต้น
อ๋อโอเค
คนตีอยู่นี่
First on the tee ค่ะ
ธีระนันค่ะ
ตะกี้พี่เชอร์ก้าวขาอะไรขึ้นเดียว
เมื่อกี้พี่เชอร์น่าจะขาซ้าย
ขาซ้าย เอาขนาดนี้เลยนะ
ขาซ้ายเหรอ
เราจดไว้เป็น record
ขาซ้ายต้องชนะขาขวาปะ
เผื่อซ้ายดีกว่า
เมื่อกี้ขวา
อืมเฮ
ร้อยยี่สิ้บ
หนึ่งร้อยยี่สิบหกได้
ย
สอง
เกิน
เจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับ
โอ้ มาแรงใช้ได้ ถือว่า
ช็อตต่อไป
ถือว่าสตาร์ทได้ดี
ช็อตนี้ถือว่าเป็นช็อตที่ใช้ได้ถ้าออกไปเล่นจริงแล้วใช่ไหมคะพี่ป้อม
โอเค
ใช่ครับ
ตัวเลขนี้
เพราะว่าถ้าดูตามแฮนดิแคปอะครับ ก็คือประมาณแฮนดิแคปประมาณสองหรือสามเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับ ถือว่า top เลยนะฮะร้อยสี่สิบหลานะครับ
โอ
โอ้โห
โอ้โห
้ ย
สุดยอดนะครับ
ช็อตนี้
ค่ะ
สุดยอดนะครับ
ช็อตนี้ถือว่า
เขาไม่ยอมเราจริง
แล้วก็ไงร้อยสี่สิบ
ๆอ่ะ
เป้าร้อย
ห้า
แล้ว
สี่สิบห้านะครับแปดสิบเอ็ดจุดศูนย์เมื่อกี้แปดสิบจุดห้า
โอ้โหเบียดเบียดเบียนกันมาก
เบียดมากนะครับ เบียดมากเลยจริงๆ
หนึ่งแต้มตอนนี้ที่ตามอยู่ใช่ไหม เพราะโปรฟองแปดสิบ
ใช่ใช่ใช่ แปดสิบจุดห้าครับ
แปดสิบจุดห้า
นี่แปดสิบเอ็ดจุดห้า
นี่แปดสิบเอ็ด
อ๋อแปดสิบเอ็ดเป๊ะ
จุดห้า
สี่สิบห้าล้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้า carry ร้อยสี่สิบสองแปดสิบ้สองคะแนน
โอ ย
โอ้โห เอาละครับ เอาละครับ
นักกีฬาผม ผมเริ่มนั่งไม่ติดแล้วตอนนี้ รู้สึกว่า
เอ๊ะ เหมือนแบ่งฟากเลยเนอะอืม
ไม่เมื่อกี้นวด
แล้วเขาเลือกไซส์ซะค่อนข้างได้เลยนะ
หรือว่าเขาจะเป็น lightweight แล้วเราเป็นเฮฟวีเวท
เฮฟวี่เวท
heavyweight นั่นมวยค่ะ ไม่ใช่กอล์ฟ
หนูเปล่านะ หนูไม่ได้เล่นนะ
หนึ่งร้อยหลานะครับ หนึ่งร้อยสามหลา
โอ้ยโหดมาก
โอ้
โอเค ไม่เป็นไรนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้
ตัดสินกันที่ลูกสุดท้ายนี่แหละ
หนึ่งร้อยเจ็ดหลาครับลูกสุดท้ายขอคะแนน
ทำไมไม่ได้แข่งแบบนี้ใจเต้น
เหมือนกันนี่ตีไปแล้วใจเต้น
ลุ้นแทนสนุกมาก จริงอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยท่านนักกอล์ฟเนี่ยมาอยู่ในห้องส่งเลยนะสนุกจริง
เนาะสนุกเนาะ
เฮ้
โอ้โห
92 โอ้ย
ย
แพ้ไปนิดเดียวเองอ่ะ
พลาดไปนิดเดียวเอง
เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ไหม
ครับพลาดไปนิดเดียวจริง
เฉือนกันแบบนิดเดียวจริง
นิดเดียวเลยนะครับ
ๆอ่ะ
ศูนย์เอ้ยอะไรนะสองเองอะจุด
เอาที่ ใช
ใช่ใช่
สองอะ
่
ใช่จุดสองมาดูมาดู
ไม่
จุดจุด
report หน่อย
สองสองสกอร์
หนึ่งสี่จุดสองใช
ต่างกันไม่เกินสามไม่เกิน่ห้าหลาอะ
จริง ๆอ่ะไหน
อ่ะ
อ่าลองดูสกอร์นะครับ
ลองมาดูหน่อยค่ะ
ก็คือว่า combine score เนี่ยอยู่ที่ 78.6 นะครับ แล้วก็ estimate handicap เนี่ยศูนย์
ศูนย์
handicap ศูนย์ก็คือไม่มี
ศูนย์
handicap นั่นเอง
ก็โปรไงคะเขาไม่ต้องมีแฮน
ใช่ครับ
even par
ดี้แคปนะ
โอ้โหมือตัวตัวไปด้วยครับ
นี่ค่ะ
ตบมือก่อนตบมือก่อนขอบอกว่าการ battle รอบนี้เนี่ย สมศักดิ์ศรีมาก
ใช่ครับใช่
คือเฉือนชนะกันด้วยคะแนนแบบจุดเท่าไหร่อะนิดเดียวเองอะแบบ โอ้โหใช่
นิดเดียวเลยนะฮะ
สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะพี่ป้อง
ประมาณสองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
ประมาณเนาะใช่ไหม
บอกแล้วว่าให้ก้าวขาขวาขึ้น
สองเปอร์เซ็นต์
เออเมื่อกี้คุณก้าวค่ะใช่
เออเมื่อกี้ก้าวขาซ้ายอ่ะ ไม่เตือนก่อนเลยอ่ะเห็นไหม
เตือนแล้วว่าคุณบอกว่าซ้ายดีกว่าขวา
ขาซ้ายต้องชนะขาขวาปะซ้ายต้องชนะขาขวา
เผื่อซ้ายดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว EP หน้ามาดูกัน ว่าใครจะก้าวขาไหนแล้วจะโชคดี
ใช่ ครับ
EP นี้ก็เท่ากับว่าโปรฟองเนี่ยชนะเก็บแต้มไปอีกหนึ่งแต้มนะคะ
เป็นสองแต้ม
เป็นสองแต้มไปเรียบร้อยนะคะ โอเชอรี่ขา
ขอให้ก่อน
เดี๋ยวเขาน่าจะนวดหนักกว่านี้เลยนะ
โอเคโปรแป้งหน้าที่โปรแป้งนวดแล้ว
อืม
เออ ได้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 เอาจริงแล้วนะอะวันนี้นะคะ
นะ
Besides Sport Golf Battle นะคะ โจทย์ที่ 2 ของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อย ยังมีอีก 8 โจทย์นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามีเวลาให้โปรเชอรี่ไล่บี้โปรฟองขึ้นมาอีก ฝากติดตามทางช่องทาง Facebook นะคะ แฟนเพจของ b s i d e Sport และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ก็คือ YouTube ของ b s i d e Sport นะคะ อีกอันนึงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รักใครเชียร์ใครฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยดีกว่า ว่าเชียร์โปรฟองหรืออยู่หรือว่าเชียร์โปรเชอรี่อยู่
เชอรี่อยู่ ใช่
เนาะเราจะได้เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย